Blue Sphere Make Lives Beyond and Better แผนรับรายได้กับทางบริษัท Blue Sphere ทาง Blue Sphere ใช้แผนแบบ Binary เป็นแผนที่ดีที่สุด ปรับพัฒนาเพื่อให้สมาชิกทุกคนสร้างรายได้ง่าย และช่วยเหลือกันภายในทีม โดยจะถูกบังคับให้อยู่ภายใต้โครงสร้างสายงานแค่ 2 สายเท่านั้น คือทีมฝั่งซ้ายและทีมฝั่งขวา ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตำแหน่งทางธุรกิจกันก่อน ตำแหน่งทางธุรกิจ Blue Sphere มีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง ได้แก่ 1. ตำแหน่ง Sky เพียงแค่คุณมียอดซื้อส่วนตัวสะสมครบ 3,300 บาท คุณก็ขึ้นตำแหน่ง Sky ทันที 2. ตำแหน่ง Star เพียงแค่คุณมียอดซื้อส่วนตัวสะสมครบ 24,750 บาท คุณก็ขึ้นตำแหน่ง Star ทันที 3. ตำแหน่ง Sphere เพียงแค่คุณมียอดซื้อส่วนตัวสะสมครบ 49,500 บาท คุณก็ขึ้นตำแหน่ง Sphere ทันที และ Sphere คือตำแหน่งธุรกิจสูงสุดของบริษัท เพื่อสามารถรับผลประโยชน์สูงสุดด้วยเช่นกัน ช่องทางรายได้จากกำไรค้าปลีก 25-30% สมมุติว่าวันนี้เราเป็นสมาชิกและสามารถซื้อสินค้าโพเม่ในราคาสมาชิก 1,650 บาท นำสินค้าไปขายต่อในราคาข้างกล่องที่ 2,150 บาท คุณก็จะมีกำไรจากการค้าปลีกที่ 500 บาททันที ช่องทางการคำนวณโบนัสรายได้จากระบบ Blue Sphere 1. Fast Start หรือค่าโบนัสแนะนำ ขั้นต่ำ 12% ถึง 17% ตามตำแหน่งธุรกิจของเรา โดยการคิดคำนวณจะแบ่งออกเป็น 3 ตำแหน่ง และลึกลงไป 3 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเกิดจาก วันนี้นาย A สมัครเข้ามาในลิงก์ที่เราแชร์ อันนี้เรียกว่าชั้นที่ 1 และนาย A นำลิงก์ไปแชร์ต่อให้นาย B นาย B สนใจสมัคร นาย B เรียกว่าชั้นที่ 2 และต่อมานาย B ไปแชร์ต่อให้นาย C นาย C สนใจสมัคร นาย C เรียกว่าชั้นที่ 3 โดยการจ่ายในชั้นที่ 1 ทุกตำแหน่งจะได้ 12% เท่ากันหมด พอมาถึงชั้นที่ 2 จะจ่ายโบนัส 3% ซึ่งจะมีเพียงตำแหน่ง Star และ Sphere ที่ได้ และชั้นที่ 3 จะทำการจ่ายอีก 2% ซึ่งจะมีเพียง Sphere ที่ได้รายได้ข้อนี้ รายได้ทางที่ 2 Balance Team หรือโบนัสค่าบริหารทีม 8% จากทีมอ่อน สมมุติวันนี้เรามีการเติบโตของธุรกิจจนเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Sphere และเรามียอดซ้าย 500,000 PV และด้านขวาที่ 600,000 PV เราคำนวณจากข้างอ่อน โดยเอาคะแนนข้างอ่อนมาคำนวณ 8% ก็จะได้ที่ 40,000 บาท ซึ่งทางบริษัทจะมีเพดานในการจ่ายแต่ละตำแหน่งตามตารางนี้ ตำแหน่ง Sky จะจ่าย 8% สูงสุดต่อวันที่ 10,000 บาท และสูงสุดต่อเดือนที่ 300,000 บาท ตำแหน่ง Star จะจ่าย 8% สูงสุดต่อวันที่ 20,000 บาท และสูงสุดต่อเดือนที่ 600,000 บาท ตำแหน่ง Sphere จะจ่าย 8% สูงสุดต่อวันที่ 40,000 บาท และสูงสุดต่อเดือนที่ 1,200,000 บาท ถ้าวันนั้นเรามีผู้บริโภคหรือนักธุรกิจเพียงแค่ฝั่งซ้าย 150 คน และฝั่งขวา 150 คน โดยที่ทุกคนไปแนะนำสินค้าเพียงแค่คนละ 1 ชุด เราจะได้ยอดทีมขึ้นมา 495,000 บาท นำมาคำนวณค่าโบนัสทีม 8% จะได้รายได้ 39,600 บาทต่อวัน จะเท่ากับ 1,200,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว และรายได้ทางที่ 3 Matching หรือโบนัสพัฒนาทีม 8-13% โดยการคิดคำนวณจะแบ่งออกเป็น 3 ตำแหน่ง และลึกลงไป 3 ชั้น ซึ่งจะคำนวณจากคะแนนส่วนตัวของแต่ละชั้น โดยการจ่ายในชั้นที่ 1 ทุกตำแหน่งจะได้ 8% เท่ากันหมด พอมาถึงชั้นที่ 2 จะจ่ายโบนัส 3% ซึ่งจะมีเพียงตำแหน่ง Star และ Sphere ที่ได้ และชั้นที่ 3 จะทำการจ่ายอีก 2% ซึ่งจะมีเพียง Sphere ที่ได้รายได้ข้อนี้ คุณลองคิดดูว่าถ้าเราแชร์ 10 คนต่อ 1 วัน และมีคนสนใจใช้สินค้าและแชร์ลิงก์ต่อ วันจันทร์คุณจะมีรายได้เท่าไหร่ คุณลองคิดดูว่าถ้าเราแชร์ 20 คนต่อ 1 วัน และมีคนสนใจใช้สินค้าและแชร์ลิงก์ต่อ วันจันทร์คุณจะมีรายได้เท่าไหร่ เห็นไหมครับ แค่แชร์ลิงก์ใช้ดีแล้วบอกต่อ เราก็สามารถมีรายได้ Passive Income บวกกับเครื่องมือที่ทันสมัยเหมาะกับยุคดิจิตอลที่บริษัทช่วยให้คุณทำงานได้สะดวก คำนวณรายได้แบบ Real Time จ่ายเงินโอนเข้าบัญชีสมาชิกทุกคนอัตโนมัติ เพียงคุณลองนำสินค้าไปทดลองใช้กับตัวคุณ และคุณก็จะรู้ว่าสินค้าของเราดีแค่ไหน รวมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา Blue Sphere.